วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวหลังคากันนะคะเหตุผลที่เอาหลังคามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าบางทีเราอาจจะ imagine ไม่ออกว่าหลังคาแต่ละสีมันเป็นยังไงความเป็นไปได้มันเป็นยังไงความรู้สึก feel มันจะเป็นยังไงนะคะเพราะจำได้ว่าที่บ้านตอนที่เลือกหลังคากันเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเอแต่ละสีเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยมันมี feel ออกมายังไงนะคะเผอิญว่าอันนี้เป็นของตราช้างนะคะหลังคา รุ่น Excella ของเขาแบรนด์ของเขาอะนะคะ Excella ตราช้างเองจริงๆก็มีกระเบื้องหลังคาอยู่หลายยี่ห้อ Excella ก็จะเป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะที่เขาขายอยู่ไม่ได้เชียร์นะคะแต่เผอิญว่ามีของตาช้างโบรชัวร์ของตาช้างเอาไว้อยู่หลายหลายรุ่นเลยนะคะหลายปึ้งปึ้งหนึ่งใหญ่ๆนะคะก็จะมีตัวไหนน่าสนใจก็หยิบเอามาคุยกันนะคะอย่างอันนี้ก็รุ่น Excella Classic นะคะคงเห็นกันว่าเป็นยังไงบ้างข้างล่างเขาก็จะมีแถบสีให้เลือกว่า มีสีอะไรนะคะก็จะมี Exclusive Collection นะคะแล้วก็ Inventive Collection นะคะแล้วเราก็เขาก็จะพูดถึงความแตกต่างตรงนี้เนี่ยว่าว่าว่าเป็นยังไงนะคะ อ่าส่วนอันนี้ก็สีน้ำเงินสีแดงหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ก็เป็นรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งที่เขามีนะคะก็จะเป็นรุ่น Grace นะคะเห็นใช่ไหมคะ Grace ก็จะ ก็คงจะต่างกันที่ลอนนิดหน่อยนะคะเห็นไหมคะตรงนี้มันจะมีลอนแค่เฉพาะตรงนี้นะคะเฉพาะส่วนข้างๆถ้าเกิดว่าเรามาเปรียบเทียบดูตรงนี้ลอนนะมันเหมือนกับว่ามันจะหยักหยักกว่าว่างั้นเถอะนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแต่ละลอนเนี่ยก็คงจะให้ความรู้สึกหรือให้ feel เนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะคะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Grace ทีนี้เดี๋ยวลองถัดมาอีกรุ่นหนึ่งดูซิคะเป็นรุ่นอะไรอ่าอันนี้เป็นรุ่น Modern นะคะรุ่น Modern ก็คงจะเหมาะกับบ้านแนว Modern นะคะอันนี้ดูสิคะว่าต่างกันยังไงนะคะสีก็มีให้เลือกพอสมควรจะแบนค่ะจะค่อนข้างแบนนะคะไม่มีหยักไม่มีลอนเท่าไหร่ก็จะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันใน Modern นะคะ Impressive Collection กับ Expressive Collection ไม่แน่ใจว่าจะต่างกันที่อะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นแนว Modern ส่วนอันนี้ถัดไปอันสุดท้ายแล้วจะเป็นรุ่นลาวานะคะเขาบอกว่านวัตกรรมใหม่ ไม่แน่ใจดูแล้วจะคล้ายๆกับกระเบื้องที่ ค่อนข้างแผ่นเรียบเหมือนกันนะคะจะเห็นแล้วจะนึกถึง หลังคาบ้านของคนอเมริกันส่วนใหญ่นะคะหมู่บ้านที่นั่นนะคะก็ตอนอันนี้จะมีให้เลือกอยู่สองสีนะคะ สรุปแล้วไหนลองมาดูที่ด้านหลังกันเขาก็จะมีตัวอย่างบ้านต่างๆที่ใช้หลังคารุ่นต่างๆให้ดูนะคะเราชอบรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็คงต้องคุยกับทางสถาปนิกเอาไว้นะคะนี่ด้านหลังก็เขาก็สรุปให้ฟังว่าหลังคาควรจะมีคุณสมบัติยังไงนะคะแน่นอนคงต้องคงทนใช้ใช้งานได้นานนะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่โดนแดดมากที่สุดจะเรียกว่าทนแดดทนฝนทนทุกอย่างเลยนะคะก็อย่างที่บอกว่าจะมีอยู่ทั้งหมดสี่รุ่นนะคะคือ Excella Classic Excella Grace Excella Modern แล้วก็ Lava นะคะเขาบอกว่า Classic นี่ก็คือรูปรอนร่วมสมัยนะคะเหมาะกับบ้านสไตล์ร่วมสมัยส่วนรุ่น Grace เนี่ยก็จะบอกว่ารูปรอนที่แตกต่างโดดเด่นไม่เหมือนใคร Modern ก็บอกว่าหรูด้วยรูปรอนที่แตกต่างเป็นเอกลักษณ์สีสวยไม่ซีดจาง อันสุดท้ายดีไซน์หรูด้วยผิวหน้าลายหินลาวาเหมาะสำหรับบ้านสไตล์ natural นะคะ จะสังเกตว่าคำศัพท์นี่จะใช้คล้ายๆกันหมดเลย ก็คงไม่รู้จะเอาคำอะไรมาอธิบายกระเบื้องหลังคานะคะ มันคงจะจะต่างกันที่ว่ารูปแบบหรือรูปความรู้สึกเนี่ยของที่ใช้กระเบื้องแต่ละอย่างเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เอามาประกอบเป็นรูปทรงอะไรได้บ้างเข้าใจว่านะคะ อันนี้เข้าใจไปเองผิดถูกอย่างไรก็ชี้แนะด้วยละกัน วันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะเรื่องหลังคาขอบคุณมากค่ะ เจอกันอีกครั้งคราวหน้าอ่ะเดี๋ยวก่อน ยังมีอ่ะอันนี้คงไม่เกี่ยวกับเราละ จะเป็นเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในหลังคานะคะ อุปกรณ์ระบบแห้ง อะไรอืมข้อมูลทางด้านเทคนิคทางนั้นรางน้ำสแตนเลสกระเบื้องโปร่งแสงอะไรพวกนี้ ซึ่งคงจะต้องใช้คู่กับหลังคานะคะ โอเค ไม่เป็นไร จบแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ